ท่านมาซาจิกะ
ไอ้เหี้ย เสียงอะไรวะ กูถามว่าเสียงอะไรไอ้ควาย มึงกับควายวะ
คำถามที่อยากรู้ก็คือที่ท่านมาซาจิกะ
เสียวคุย
ไม่ได้เป็นเรื่องเข้าใจผิดใช่ไหมคะ
ถามปัญญาอ่อนมากไอ้ควาย
เหี้ย มึงกวนส้นตีนกูเหรอ
ต้องขออภัยด้วยค่ะ
กูไม่ให้อภัยไอ้ตลก ไอ้แก่หัวควาย
ตานดูสิสาวกราเวีย
ไม่สนใจ
ฟังโฆษณาซักแป๊บ
ก็จริงนะเพราะถ้า
มึงบ่นเชี่ยอะไรของมึง
เป็นพลังที่ฮึกเหิมมากทำเอามดโลกสั่นไม่รู้ตัวเลยค่ะ
ทุเรศ
ท่านมาซาจิกะพูดเอาไว้อย่างนี้ค่ะ
ยูกิ
ไอ้สัตว์
ไอ้หน้าหนังหี
เฮ้ยเนี่ยได้ยินแม่ เพ้อเจ้าทำไปใหญ่แล้ว
คุณคุโจอาริสะ
ใครเขาแดกชาน้ำแร่กันวะ
โง่ชิบหาย
พี่พูดเยี่ยๆอย่างนี้ได้ไงวะ
ใครถามผู้แอ
อึ้งเฮียอะไรอ่ะ
Get the hell away from my wife, you scumbag!
แม่โอ้ตายโอ้มั่งดีมันจะแม่บ่เป็น
หยุดตีกันหยุดตีกันหยุดตีกัน
สอนจะได้ไหมคะ
โง่แต่เสือกขยัน
แดกตีนกูก่อนเลยไหมสัตว์
หลังออกจากคุกโรงบาลชั้นที่สิบสี่ รีบตั้งรีบมีรัฐบาลการเมืองโสโครก